สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดฉ่าปลากระเบนใส่ใบกัญชากันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ก็มีปลากระเบน ใบมะกรูด พริกไทยสด พริกชี้ฟ้า กระชาย พริกขี้หนู กระเทียม แล้วก็กัญชาแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ
พริกกระเทียมแล้วก็กัญชาที่เรา ที่เราเตรียมไว้เอาไปปั่น เมื่อหอมดีแล้วเราจะใส่น้ำซุปลงไปครับ เมื่อเดือดแล้วเราจะใส่ปลากระเบนลงครับ ใส่เหล้าจีนลงไปครับ เราอย่าไปคนมันนะครับ คนแล้วมันจะคาว ให้มันใกล้ๆสุกก่อน แล้วเราถึงจะ ถึงจะคนมันได้ เมื่อใกล้สุกแล้วเราจะเปิดฝาครับ ให้เราคนมันได้ มันก็จะไม่คาวแล้ว เราจะใส่เครื่องครับ กระชาย พริกพริกไทยอ่อน แล้วก็มะกรูดครับ ใบมะกรูด เราจะปรุงรสครับ ใส่ชูรส น้ำตาลทราย มันหอยครับ ใส่น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาสุดท้ายมันจะหอมครับ
เสร็จแล้วค่ะ ปลากระเบนผัดฉ่าใส่กัญชา ขอบคุณที่รับชมนะคะ อร่อยแบบไม่แพง